ยังไม่มีใครตอบได้นะคะว่าสงครามกลางเมืองในซูดานจะจบลงอย่างไรค่ะแต่ความรุนแรงซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาก็เป็นปัจจัยที่สำคัญให้นานาชาติเร่งอพยพนักการทูตและพลเรือนของตัวเองออกมานะคะสำหรับคนไทยค่ะวันนี้ช่วงบ่ายคนไทยกลุ่มแรกที่ต้องการจะอพยพออกมาจากซูดานน่าจะได้เดินทางกลับถึงไทยแล้วนะคะน่าจะมาถึงประเทศในราวๆสี่ทุ่มคืนนี้ค่ะเราจะมาดูแผนในการช่วยเหลือคนไทยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะจุดที่มีเหตุการณ์คือคาทูมค่ะเมืองหลวงของซูดานซึ่งในช่วงที่ผ่านมาคนไทยเนี่ยถูกอพยพมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยมากกว่าก็คือท่าเรือที่เมืองพอร์ตซูดานค่ะจากจุดนี้นะคะจะยังคงออกจากซูดานทันทีไม่ได้ค่ะจะต้องเดินทางข้ามทะเลแดงมาที่เจดดาซาอุดิอาระเบียซึ่งตามปกติแล้วนะคะระหว่างเมืองท่าสองเมืองนี้เจดดากับพอร์ตซูดานจะมีเรือโดยสารขนาดใหญ่ที่วิ่งให้บริการอยู่แล้วค่ะคนไทยกลุ่มที่หนึ่งจำนวน แปดสิบสอง คนขึ้นเรือโดยสารของทางการซาอุดิอาระเบียเดินทางมาจากพอร์ตซูดานมาจนถึงเจดดาแล้วนะคะซึ่งในรายละเอียดของการเดินทางในครั้งนี้ค่ะได้รับการยืนยันมาว่าตัวเลขอยู่ที่ แปดสิบสอง คนพวกเขาเดินทางออกมาเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาเทียบท่าที่เจดดาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะดังนั้นกลุ่มนี้มีความพร้อมที่จะเดินทางออกจากเจดดาจากท่าอากาศยานคิงอับดุลราซิสเพื่อที่จะเดินทางกลับถึงไทยในวันนี้ค่ะเครื่องเนี่ยจะออกในช่วง สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาในไทยนะคะแต่จะยังคงมีคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งค่ะซึ่งเป็นกลุ่มที่สองกลุ่มนี้มีจำนวนมากกว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนค่ะยังคงอยู่ที่พอร์ตซูดานคาดว่าจะสามารถขึ้นเรือโดยสารของซาอุดีแล้วก็เดินทางมาถึงเจดด้าได้ในวันนี้พวกเขามีกำหนดที่จะเดินทางกลับไทยคาดว่าจะเป็น ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ สำหรับชุดแรกที่เดินทางออกมาจากซาอุดีช่วง สิบสี่ นาฬิกาวันนี้จะถึงไทยราวๆ สี่ทุ่มนะคะจากนั้นตามแผนของสอบต.พวกเขาจะต้องพักที่โรงแรมก่อนที่จะได้รับการส่งต่อโดย สี่ร้อยสามสิบ ไปยังภูมิลำเนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะนี่เป็นแผนสำหรับการช่วยเหลือคนไทยกลับมาซึ่ง Airbus ลำนี้เนี่ยจะเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงเที่ยงคืน ยี่สิบแปด เมษายน ก็คือพักหนึ่งคืนละค่ะแล้วก็เดินทางกลับไปรับคนไทยชุดที่สองที่อยู่ระหว่างที่จะข้ามฟากมาที่เจดด้านะคะนี่เป็นแผนคร่าวๆที่สรุปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแต่พูดง่ายๆค่ะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นคนพาออกมาจากพื้นที่ประสบภัยและกองทัพอากาศเนี่ยรับกลับบ้านนี่คือปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในภาวะสงครามกลางเมืองของซูดานทำให้แผนในการอพยพและการส่งกลับนั้นมีความซับซ้อนและต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่างมากนะคะซึ่งในการจัดการในครั้งนี้กองทัพอากาศนะคะก็ยอมรับนะคะว่า แผนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดค่ะ
โชคดีนะครับที่เรามีการเปิดสถานทูตใหม่ที่ที่ประเทศซาอุทำให้เรามีเรามีสถานเอกอัครราชทูตที่เป็นคนไทยคอยประสานงานที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อเราเราจะมีเป็นกงสุลกิตติมศักดิ์อยู่ที่ที่กรุง อยู่ประเทศประเทศซูดานซึ่งเป็นคนต่างประเทศนะแต่ว่าความทำให้การประสานงานค่อนข้างลำบากจริงๆแล้วเราอยากจะไปตั้งแต่วันจันทร์แล้ว อยากจะ deploy เครื่องตั้งแต่วันจันทร์แล้วแต่มาติดที่ที่เรื่องของการขอ diplomatic clearance ยังยังไม่สามารถจะขอได้เพราะว่าเราต้องขอเอาเครื่องทหารบินผ่านน่านฟ้าหลายประเทศมากเดี๋ยวทหารทำไมกองทัพอากาศไม่ไปทีตั้งแต่วันจันทร์จะไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ
แต่ถ้าหากเกิดกรณีที่จะอยู่นอกเหนือไปจากนี้ทางทอก็เตรียมแผนที่จะส่ง สี่ร้อยสามสิบ บินเข้าไปรับคนในซูดานค่ะในจุดที่พอจะลงจอดได้ก็คือสนามบินในเมืองพอร์ตซูดานนะคะซึ่งอยู่ใกล้กับชายฝั่งแต่ทางเลือกนี้เนี่ยไม่ง่ายนะคะเพราะว่าสถานการณ์ในเวลานี้เนี่ยก็ยังคงมีปัญหาในการประสานงานกับทางซูดานซึ่งนั่นก็หมายถึงการรับรองความปลอดภัยให้กับภารกิจด้วยค่ะ ซาอุดิอาระเบียเป็นชาติแรกนะคะที่อพยพนักการทูตเจ้าหน้าที่ต่างประเทศและประชาชนออกมาจากซูดานได้ค่ะซึ่งในจำนวนนี้มีชาติอื่นๆอพยพออกมาด้วยหลายชาติส่วนใหญ่เป็นแถบอ่าวเปอร์เซียด้วยกันนะคะซึ่งสื่อในซาอุดิอาระเบียก็เผยภาพการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมและก็มีรัฐบาลหลายประเทศที่ได้รับความช่วยเหลือออกมาขอบคุณรัฐบาลซาอุอย่างเช่นปากีสถานค่ะ